ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Vibe ช่องที่รวมรถยนต์แห่งอนาคตและปิกอัพสุดล้ำ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถใหม่ที่ไม่ธรรมดา นั่นคือ 2026 Honda Civic Pickup สีขาวเงางามดีไซน์ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตของ Civic และความแข็งแกร่งของปิกอัพอย่างลงตัว เหมาะสำหรับทุกสไตล์ไม่ว่าจะในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัด เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยดีไซน์คมเข้มสปอร์ตและทรงพลังกระจังหน้าแบบ Honda Signature พร้อมไฟหน้าเลดทรงเฉียบตัดกับโครเมียมได้อย่างลงตัวสีขาวยิ่งขับความพรีเมียมให้เด่นขึ้น กันชนหน้าถูกออกแบบมาอย่างโฉบเฉี่ยว มีช่องระบายลมสไตล์แอโรไดนามิก พร้อมไฟตัดหมอกดีไซน์สวยเสริมลุคสปอร์ตสุดๆ ตั้งแต่แรกเห็น ด้านข้างของรถบอกเลยว่าสะดุดตาสุดๆ เส้นสายตัวถังเรียบคมมีความยาวฐานล้อที่พอดีและทรงเตี้ยแบบ DNA ของ Civic แต่เพิ่มความแข็งแรงแบบปิกอัพล้อแม็กขนาด 18 นิ้วลาย 2 โทนพร้อมยางออฟโรดดูดุดันกระจกมองข้างพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว มือจับประตูโครเมียมเตียงบรรทุกของด้านหลังออกแบบมาให้ดูโฉบเฉี่ยวแต่ใช้งานได้จริง พร้อม roll bar สีขาวที่ให้ feel ลุคแกร่งเหมือนรถแข่ง ยกสูงกำลังดีขับในเมืองหรือวิ่งลุยต่างจังหวัดก็มั่นใจ ด้านท้ายของรถก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ไฟท้ายเลดทรง C แบบเอกลักษณ์เชื่อมด้วยแถบโครเมียมแนวยาวสัญลักษณ์ Honda เด่นชัดอยู่ตรงกลางฝากระบะท้ายเปิดปิดแบบ soft lift มีท่อไอเสียคู่ดีไซน์สวยซ่อนอยู่ใต้กันชนหลัง มีกล้องถอยพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลัง สปอยเลอร์หลังคาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ทำให้รถคันนี้ดูหรูและดุดันไปพร้อมกัน เปิดประตูเข้าไปข้างในก็ต้องว้าวกับห้องโดยสารสีขาวสุดล้ำ เบาะหนังสีขาวตัดเย็บด้วยด้ายสีดำ มีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารคอนโซลหน้าดีไซน์แบบมินิมอลใช้งานง่ายและล้ำสมัยหน้าปัดดิจิทัลขนาด 12 นิ้วแสดงข้อมูลรถแบบเรียลไทม์ตรงกลางมีหน้าจอ Infotainment ขนาด 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบ Honda Connect และ AI Assistant ระบบแอร์เป็นแบบดิจิทัลแยกโซนซ้ายขวาช่องแอร์ดีไซน์แนวนอนให้ลุคหรู มีแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต USB-C และกล้องรอบคัน 360 องศาหลังคากระจกพาโนรามิกซันรูฟเปิดกว้างโปร่งโล่งให้แสงธรรมชาติเข้ามาอย่างสวยงาม ทำให้ห้องโดยสารสีขาวยิ่งรู้สึกกว้างขึ้น ที่นั่งด้านหลังก็ให้พื้นที่นั่งสบาย พร้อมช่องแอร์หลังครบ เครื่องยนต์ของ Civic Pickup คันนี้เป็นแบบ 1.5 เทอร์โบให้กำลังประมาณ 200 แรงม้าประหยัดน้ำมันสุดๆ และยังมีเวอร์ชันไฮบริดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมระบบเกียร์เป็นแบบ CVT ขับลื่นมาก ช่วงล่างถูกปรับแต่งมาอย่างลงตัว ขับขี่ในเมืองก็สบายออกทริปต่างจังหวัดก็มั่นใจ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มด้วย Honda Sensing ทุกกลุ่นย่อยทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนป้ายจราจร และระบบเตือนจุดอับสายตายังมีระบบกุญแจอัจฉริยะสตาร์ทเครื่องยนต์จากระยะไกล และระบบดิจิตอลคีย์ผ่านมือถือ ในด้านเทคโนโลยี Civic Pickup 2026 ยังมาพร้อมคำสั่งเสียงอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA ระบบ GPS ติดตามรถและโหมดไฟในห้องโดยสารที่เปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ เช่น Eco Normal Sport และ Custom เตียงกระบะหลังมาพร้อมวัสดุกันรอย จุดยึดสัมภาระหอลายจุดและฝาปิดแบบไฟฟ้าเป็นออปชั่น นี่คือ Civic Pickup แห่งอนาคตที่รวมความสปอร์ต ความแข็งแรงและความหรูหราไว้ในคันเดียวเหมาะกับคนรุ่นใหม่คู่รักสายทริปหรือใครที่อยากโดดเด่นไม่เหมือนใคร จะขับในกรุงเทพมหานครหรือออกต่างจังหวัดก็ลงตัวทุกสถานการณ์ คุณคิดอย่างไรกับ Honda Civic Pickup ปี 2026 สีขาวล้ำอนาคตคันนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Auto Vibe เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์สุดล้ำแบบนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขีดขีดขีด หากคุณต้องการชื่อวิดีโอคำอธิบายหรือแท็กแยกเป็นชุดไทยด้วยแจ้งมาได้เลยครับ